กลายเป็นว่าสังคมไทยเนี่ยหาคนดีไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนอย่างคุณสุเมธตันติเวชกุลก็จะถูกคุณสนธิลิ้มทองกุลจะแฉเบื้องหลังเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ซึ่งซึ่งผมเองผมคิดว่าไม่มีแต่ว่าเขาพูดไว้แบบนี้ เป็นปริศนาให้คนคิดว่ามี
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่าถ้อยคำที่กล่าวโอ้โห เขาใช้คำว่าอย่าทะลึ่ง
ครับ
หมายต้องเปิดพจนานุกรมไหมครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ต้องเปิดพจนานุกรมไหมครับคำว่าทะลึ่งเนี่ยมันมันหมายความว่ายังไง
อืม
แล้วใครควรจะใช้กับใครได้
อ่า
คุณสุเมธอายุเท่าไหร่คุณสนธิอายุเท่าไหร่ คุณสุเมธตำแหน่งอะไร คุณสนธิตำแหน่งอะไร
ครับ
คุณสนธิรับใช้คุณสุเมธรับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท แต่คุณสนธิลิ้มทองกุลนี่เป็นคนล้มละลายมีหนี้สินกับธนาคารมากมาย
อ่า
และถ้าจะพูดไปให้ไกลไปกว่านั้นอีกก็คือว่ายังมีหนี้สินที่ค้างคาอยู่กับธนาคารซึ่งไม่รู้ว่าจะมีปัญญาชำระหรือไม่ ซึ่งแปลว่าไงครับ แปลว่าเขาได้ทำร้ายประชาชนเพราะว่าเงินฝากที่อยู่ที่ธนาคารมันเงินประชาชน
ครับ
มันมันไม่สามารถจะคืนเงินให้กับธนาคารได้ก็เท่ากับว่าไม่สามารถจะคืนเงินให้ประชาชนได้แต่คนอย่างนี้นะครับมาวิจารณ์คนอย่างคุณสุเมธตันติเวชกุลอย่างเสียเสียหายหาย ให้ท่านประชาชนได้ฟังกันทั้งประเทศ มันกลับตาลปัตรมันอะไรกันครับนี่
แต่คุณวิระครับวันนี้คุณสุเมธตันติเวชกุลนะครับท่านก็ได้กล่าวถึงกรณีที่คุณสนธิมาโจมตีนะครับท่านก็บอกว่า ยืนยันว่าการพูดดังกล่าวมีเจตนาดีไม่ได้พูดเพื่อใคร ส่วนนายสนธิกล่าวให้เสียหายนั้นจะไม่ตอบโต้ เนื่องจากเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทั้งนี้ต่อไปจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบหากถูกเชิญไปพูดที่ใดก็ตาม
ครับ
นะครับ
ฟังอย่างนี้แล้วผมต้องขออนุญาตนะแสดงความคิดเห็นผมว่ามันสองง่ามสองมุมสองแง่สองมุม
ครับ
คือมุมหนึ่งต้องยอมรับว่าที่แสดงออกมานั้นคุณสุเมธแสดงแบบเป็นผู้ใหญ่
ครับ
คือไม่ต้องการต่อล้อต่อเถียงกับคนเหลวไหล
ฮะ
ก็ถูกเหมือนกัน
ครับ
คือกระเบื้องก็ไม่ควรจะเอาไปละกระทองทองก็ไม่ควรจะเอาไปละกระเบื้องก็ถูกแล้วนั่นนั่นมองในมุมหนึ่งนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าจะมองอีกมุมหนึ่งสงสารสังคมไทยบ้างไหมล่ะ ที่ปล่อยให้คนชนิดเนี้ยมาเป็นนักเลงโตข่มขู่คนนั้นข่มขู่คนนี้
ข่มขู่ทุกคนครับ
แล้วก็เกิดมาเจอข่มขู่เอานักปราชญ์ราชบัณฑิตนักปราชญ์ราชบัณฑิตก็ถือหลักว่าเป็นนักปราชญ์ก็อย่าไปแลก เอาพิมเสนไปแลกเกลือ
ฮะ
แต่ถ้าหากว่าในทางตรงกันข้ามสวนกลับไปบ้าง บางทีมันจะเปิดหูเปิดตาพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นล้านล้านคนให้ได้เห็นว่า คนอย่างในสนธิลิ้มทองกุลที่เขาอุตส่าห์เชื่อนะเพราะเขาดู เอ เอส ที วี นะ
อืม
ยังโดนคุณอย่าคนอย่างคุณสุเมธตันติเวชกุลซึ่งเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือเขาวิจารณ์คืออาจจะวิจารณ์เบากว่าที่พวกเราวิจารณ์ก็ได้
อ่า
แต่ว่าการที่ท่านสละสิทธิ์ไม่ต่อสู้เลยเนี่ยนะครับ ผมกลับทำว่าทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งยังอยู่ในความหลงเชื่อซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าสังคมไทยมันจะเป็นอยู่แบบนี้
ครับ
อ่า
คืออย่างนี้ก็คือว่า คือขอเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า นายสนธิเนี่ยใช้วิธีการแบล็กเมย์ความเป็นนักเลงโตแบบนี้เนี่ยแม้กระทั่งวงการสื่อด้วยกันก่อนหน้านี้ก็โจมตีไทยรัฐถึงขนาดประกาศไม่ให้ประชาชนซื้อ ต่อมาก็โจมตีหนังสือพิมพ์มติชนข่าวสดประชาชาติเป่านกหวีดไม่ให้ประชาชนซื้อ ผู้ประกาศรายการทีวีช่องไหนถ้ารายงานข่าวไม่ถูกใจกลุ่มพันธมิตรก็ประกาศจะบุกท้ายที่สุดทุกคนเหมือนตกอยู่ในเมืองขึ้นของนายสนธิแทบทั้งสิ้น
ครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ว่าคนที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีในอดีตหรืออดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์หรือแม้แต่กระทั่ง
แม่ทัพอากาศ
แม่ทัพพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุข
นะ
นะครับซึ่งใช้วิธีการแบบนี้กล่าวหาถ้อยคำแรงๆท้ายที่สุดก็มีการไปมอบตัว จนกระทั่งกรณีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาจนกระทั่งมาถึงดร.สุเมธผมถามว่าสังคมไทยเนี่ยจะยอมให้คนคนนี้เนี่ยนะครับที่เป็นคนล้มละลายบิดาก็เป็นคนล้มละลายสร้างความเสียหายบุกยึดทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับกลายเป็นคนที่สามารถทำร้ายทุกคนในประเทศนี้เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านดร.สุเมธท่านก็พูดด้วยความภาวะเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าผมก็มีความรู้สึกเหมือนคุณวีระเหมือนกันว่าเราต้องยอมนายสนธิกันทุกคนหรืออย่างไร
อ่า ครับแต่พูดถึงคุณสนธินี่หลายคนก็กลัวแกนะครับถ้าผมพูดอย่างคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็รู้ว่าการเคลื่อนไหวพันธมิตรไม่ถูกต้องนะครับใช้อาวุธทำร้ายเจ้าที่แต่ถามว่าคุณอภิสิทธิ์เคยกล้ากล้าด่าคุณสนธิหรือกล้าตำหนิพันธมิตรสักครั้งไหมครับ
คุณสนธิเนี่ยเขาเป็นบุคคลพิเศษ ที่คุณอภิสิทธิ์จะต้องไปรับโอวาท ให้เขาตบหลังตบไหล่
นะฮะ
นะ
ต้องดอกไม้ไปให้ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีทางแล้วครับที่เขาจะไปหืออืออะไรกับคุณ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 สนธิ
คือมันจะกลายเป็นลัทธิว่า มันสามารถสร้างความรู้สึกอันนี้ให้เกิดขึ้นโดยต่อไปนี้เนี่ยนะครับคือคนที่มีความคิดเห็นต่างกับพันธมิตรเนี่ย พันธมิตรโดยสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยนะครับประกาศซัดกันอยู่แล้ว
ฮะ
แต่คนที่แสดงความคิดเห็นเป็นกลางๆอย่างดร.สุเมธเนี่ย
ฮะ
แล้วการพูดของดร.สุเมธไม่ได้พูดเพื่อว่าใครเลยนะ
ฮะ
การยกพระบรมราโชวาทในเหตุการณ์พฤษภาซึ่งมีตัวละครอยู่ตัวตัวเดิมคือพลตรีจำลองศรีเมืองอยู่เท่านั้น
ครับ
นะครับก็ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่เสียหายแต่ต้องการให้บ้านเมืองมันเกิดความสงบพันธมิตรเห็นเป็นศัตรูทันทีเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับผมเห็นด้วยกับกลุ่มของอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริว่าต้องเลิกให้ใช้พันธมิตร
ครับ
แล้วก็ต้องต่อต้านการรัฐประหารต่อต้านเรื่องอนาธิปไตย
แต่แต่ผมว่าการที่ดร.สุเมธไม่มาตอบโต้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ถูกเพราะว่าท่านเองอยู่สูงแล้วครับคุณสนธิเป็นใครวันนี้เนี่ยคุณสนธิเป็นบุคคลที่ล้มละลายทั้งการเงินและความน่าเชื่อถือนะครับเป็นคนที่ถูกศาลพิพากษาจำคุกอย่างน้อยห้าปีเก้าเดือนแล้วครับและตอนนี้มีคดีเข้าคิวรอประมาณหกสิบกว่าคดี ถามว่าคนอย่างนี้นี่ดรสุเมธจะมาจะมาแลกกัน
คือหมายความอย่างนี้ว่าทุกคนเนี่ยถ้าคิดแบบที่คุณก่อก่อแก้วพูดเนี่ยนายสนธิก็ไม่รู้สึกตัวและท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยเป็นประธานที่จะปราบปรามเรื่องการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนาย
นะครับ
เอาละ
สนธิกล่าวหาเองยังไม่กล้าดำเนินการอะไรเลยเนี่ย
ฮะ
เอาเป็น
มันจะกลายเป็นความเชื่อเลยว่าอย่าไปแลกกับมัน
เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
ยังไงครับ
เอาเป็นว่าอย่างพวกผมนี่ยังพร้อมจะแลกกับมัน
ถูก
อ่าเพราะฉะนั้นจะเอากระเบื้องไปกระแทกกับกระเบื้องให้ดู
อ่าอย่างนี้โอเค
อ่า
นะ
ไหนไหนคุณสนธิเขาได้กล่าว ไปพาดพิงถึงดรสุเมธตันติเวชกุล
ครับ
ว่าไปหลับอยู่ที่ไหนไม่รู้ ไม่ลุกขึ้นมาห้ามปรามไม่ให้ตำรวจฆ่าประชาชน
ครับ ครับ
นี่นี่คือถ้อยคำเขา
ครับคือถ้อยคำเขาครับ
ผมก็ขอเอางี้เลยว่าผมจะเถียงเลย
ครับ
ผมจะเถียงเลยว่าคำกล่าวหาที่คุณบอกว่าตำรวจเข่นฆ่าประชาชนนั้นเป็นคำเท็จ
ครับ
คุณสนธิลิ้มทองคุณคุณกล่าวความเท็จในที่สาธารณะใส่ร้ายตำรวจทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ผมก็ต้องบอกต่อไปอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่เจ็ดตุลาคมนั้นมันยังไม่มีความเด่นชัดในสังคม น่าเสียดายครับว่าตำรวจที่บาดเจ็บหกสิบสาหัสนะเกือบยี่สิบนอนอยู่ในโรงพยาบาลจะเป็นจะตายไร้ดียังไม่มีใครสามารถจะตอบได้
ครับ
ไม่มีใครเป็นกระบอกเสียงให้เลยผมจะเป็นกระบอกเสียงให้
ครับ
ผมจะเรียนทางนี้ว่า เนี่ยผมก็ยังดีใจอยู่ว่าหนังสือพิมพ์มติชนก็อุตส่าห์นะครับไปสัมภาษณ์เขามา แล้วก็ผมก็จะ จะจะจะอ่านคำที่เขาให้สัมภาษณ์แสดงความรู้สึกของคนเป็นตำรวจที่มาทำหน้าที่ตามกฎหมาย ตอนนี้ก็ขอภาพตำรวจแต่ละนายออกมาเลยนะครับแล้วก็ปล่อยภาพแช่ไว้อย่างนั้นนะผมก็จะอ่าน บทความอันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ตำรวจเขาให้สัมภาษณ์มา
อยากให้คุณวิระอ่านหัวข้อด้วยนะครับ
นะครับก็ก็นี่แหละครับหัวข้อก็คือเสียงเพรียก ตำรวจไทย เหตุการณ์เจ็ดตุลาคมเลือด ความจริงอันเจ็บปวด ก็จะเริ่มจากว่าผลพวงของเจ็ดตุลาคมเลือด ตำรวจต้องก้มหน้ารับ ก้มตารับสภาพที่ถูกคนในสังคมบางกลุ่มประณาม ทั้งที่ในวันนั้นกลุ่มพันธมิตรประกาศว่าชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ แต่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่กลับถูกทำร้ายบาดเจ็บถึงหกสิบนาย หลายคนยังนอนรักษาอาการบาดเจ็บจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งตำรวจเหล่านี้แทนที่แทบที่จะไม่มีโอกาสอธิบายหรือสะท้อนความเป็นจริงให้สังคมได้รับทราบ จึงขอนำความจริงอีกมุมหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตำรวจที่บาดเจ็บมาเล่าขานกันดังนี้ รายแรกนะครับ พลตำรวจโทสมยศดีมาก นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ท่านได้กล่าวว่าอย่างนี้ครับ หลังเกิดเหตุตำรวจเข้ามารับการรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆหลายนาย หลายนายเข้ามารักษาต่อที่โรงพยาบาล ตำรวจ ถึงตอนนี้มีผู้เข้าที่พักฟื้นอยู่เก้านาย คือดาบตำรวจเสกตราเงินสังกัดกองบังคับการตำรวจปฏิบัติการพิเศษถูกยิงเข้าที่ใต้ตาซ้าย ชายโครงขวา กระสุนฝังที่ตับและมีแผลที่หน้าท้องต้องผ่าตัดกระบังลมและเย็บตับเพื่อให้เลือดหยุด แต่กระสุนฝังอยู่ตลอดชีวิตเอาออกไม่ได้ สิบตำรวจตรีมนตรีมุขสารสังกัดบกตปพถูกยิงที่คอกระสุนโดนตะกรุดไปฝังที่หลอดลมต้องเจาะปอดและใส่ท่อระบายของเหลวออกจากปอด รายนี้ไอแล้วกระสุนออกมา